อะไรอ่ะ ไอ้น็อต
มา
ไอ้น็อต
สัญญาณ
ดีครับ
นี่เปลี่ยนชุดที่อะไร
ชุดที่2ครับผมเห็นเขาว่าพอๆกับเจ๊ปาเลยน่าจะ10ชุดอัพ
ลูกสาวแม่
ไปครับ
แล้วก็เล่นใหญ่ไว้ก่อนเอาไว้ร่างกายจำ blocking เอาไว้เลยนะสับเร็วแบบเร็วเลยนะ
แล้วพูดเลยนะ3 2 1ไป
สัญญาณมาปิ้ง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 
เฮ้ย ไอ้น็อตเสียงอะไรอ่ะไอ้น็อต
สัญญาณไฟไหม้มั้งไม่รู้ซ้อมหนีไฟหรือเปล่า
เขาจะมาซ้อมหนีไฟอะไรตอนนี้
ไม่ต้องซ้อมดิวะเราอยู่ใกล้กันเนี่ยไฟกันตอนไหนก็ไม่รู้
สัญญาณมาปิ้ง
เฮ้ย เฮ้ย
สัญญาณมา
เฮ้ยไอ้น็อตทำไงดีวะ
มันร้องดังกว่าเดิม
เฮ้ยทำไมมันร้องดังกว่าเดิมอีกอะ
มีอะไรเปล่า
ก็ว่ามีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยน็อตทำไมร้องดังกว่าเดิมอีกอะมีอะไรเปล่า
ใช่เราต้องมีอะไรกันแล้วอ่ะ
ยัง ไล่ ใช่กูต้องมีอะไร
ใช่กูว่าเราต้องมีอะไรกันแล้วอ่ะ
สัญญาณไฟเหรอ
สัญญาณไฟเหรอ
ใช่เราเนี่ย
นั่นแหละ
ไอ้บ้าจริงจังเลยดิ
แค่นี้ก็ต้องตีด้วยเหรอวะ
ยังหาวิธีก่อนเนี่ย
ไอ้บ้า จริงจังเลยดิ
ยื่นมาใช่ไหมก็เข็นผมแค่แบบว่า ข้างๆเอาไหลลงมา โยกแอนโยก เขินเขินเขินทีนี้
แล้วมือคือจะแบบอย่างเงี้ยเหรอ
เออดีเอาเลยดิ
<laughs>